อาการวันนี้ค่ะ เฮ้ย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 วิ่งมาฟ้องแม่ฟ้องแม่ จับมือจับมือแม่กอดแม่กอดแม่แม่กอดโอ้ยโอ้ยไม่สบายละลูก อืม อ๋อเมื่อกี้ยังคึกอยู่เลย หาวหาว ไปแล้วค่ะ อืม ดึงแล้วเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยทับ ทับ
เป็น อ่อนเออวันไหนบ้านปืนฮอกหนึ่งเป็ดเป็นเนาะ
เออ เออ เออเออ อ่ะโอ้เหวี่ยงแรงแท้เหวี่ยงแรงแท้ เหวี่ยงแรงแท้อาการวันนี้นะคะ เฮ้ยเฮ้ย
หายแล้วบ่
เฮ้ย ไม่เวลาเขาเล่นไง มีเสียงด้วย
หายแล้วบ่
อืม ขาชี้ปะงัง หน้าตาเด็กวันนี้นะคะดูค่ะ หลังจากที่เมื่อวาน ถ่ายเป็นน้ำมูก นะอืม อืมไปอ้อนพ่อไปอ้อนพ่อ อ้อนพ่อน้อย
ยังนี่เห็นรับมีด
อ้อนพ่อแล้ว
เห็นรับมีด ไม่ใช่ มากินกระเทียมมาได้นี่ไม่ใช่ ถึงเวลากินทำเธอหรอบ่
งามตาเก็บเก็บอึแม่ด้วย ถูอีกแล้ว นี่ เก็บอึแม่ด้วยค่ะแม่หนูอึไว้แล้วนั่น โอ้ยคุณพ่อก็เรียกจังเลย คุณพ่อเรียกจังเลยคุณพ่อกำลังรับมีดอยู่ครับ รับมีดจะตัดหญ้า มีเสียงด้วยแหละ เล่นมีเสียงมาละมามา งามตามาลูกมา มาแล้วค่ะ รู้ด้วย เอาเพื่อนมาด้วย เอาเพื่อนมาด้วย ดึงเพื่อนหนูมา พาเพื่อนมาทางนี้ ทางนั้นแฉะมาเร็ว บ้านหนูงามตาแฉะ รอบทิศเลย ทางโน้นก็ฉี่แม่ ทางนั้นก็อึแม่ ทางนี้ก็น้ำฝน หนูหลบอยู่ตรงไหนดี ดูสิ พูดยังไม่ขาดคำอึอีกแล้ว เจวาด <laughs> เจวาดก็ง่วง ไม่ได้นอนหลายวันแล้วนี่ ฝนตกติดต่อกันหลายวัน ดูนะคะ คึกคักเป้า เออ หมดแรง หมดแรง สงสัยแบตหมดแล้ว เมื่อกี้แบตเต็มหรือเปล่า คึกจัง กินยาผิดขนาดหรือเปล่า อืม อืม ดูทำหน้าหงอยด้วยนะ ทำหน้าแบบซึม ทำหน้าซึมอยู่ เวลาคึกก็คึกน้องงามตานี่ พ่อแม่ตามหนูไม่ทันเลยลูก หายไวๆนะ คนเก่งมาเร็ว งามตาคนเก่ง เอา โอ้ยมือไม่มีแรงจับ ไม่มีมือไม่มีแรงจับค่ะ โอ้ยหนักจังเลยวะ มันใช่ มันไม่ใช่นิสัยหนูนะลูก รีบหายนะคะ นิสัยเดิมจงมา บอก เด็กน้อยร่าเริง เด็กน้อยซนๆจงมา มาแล้วค่ะ มาแล้ว อุ้ย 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 เวียงมาเลย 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 หน้ายัง บางทีตาเขาดูเหมือนสดชื่น อ่า บางทีก็ดูเหมือน ง่วงๆซึมๆอยู่ เราก็เฝ้าระวังนะคะ เฝ้าระวังดูอาการน้อง อืม ถีบออกมาอีก ไม่ว่าจะดึงออก เอา ไม่ให้แม่เล่นด้วย ไม่ให้แม่เล่นด้วย
โอ้มองนะ นอนวะตัวที่โดนวะ
อืม อืม
ใต้บื้นเนี่ย
อืม
แม่อยากให้มาถามว่าบัตรแม่เก็บ
เคี้ยวเคี้ยวกินใบหญ้าเคี้ยวแล้วอืม เอามาหาเหรอ มาหาแม่เหรอ อืม อืม อืมไปไหน ไปไหน ไปไหนคะ ไปไหนคะ ไปแล้วเห็นพ่อไปนู่น ตามพ่อแล้วไป ไปไปช่วยพ่อเก็บขยะเลยไป เอา เอานอนตีพุงแล้วนอนตีพุงแล้ว อืม เอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้ย ดูดูดู เอ้ยนอนเอาแรงแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอา เอาเอาลุกได้ไหม ลุกได้ไหมงามตา เอ้ยเอ้ย อืม อืมโอ้หมุนร้อยไปสิบองศาเลย เอาเหยียบแม่ดันแม่เอา เอา เออ เออ โอ้ยแงกเลยเมื่อยแล้ว ขึ้นได้แล้วนึกว่าจะขึ้นไม่ได้ซะอีก เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย อ่า ดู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  ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบเอ้ยนะ อืม อืม หน้าตาสดชื่นขึ้นแล้วนะเด็กคนนี้ หายเย้วหายเย้ว นี่ อ้าว อ้าวโอ้โหสวัสดีค่ะ เออสวัสดีค่ะเลย อ๋อ สงสัยจะหมดฤทธิ์แล้ว หมดฤทธิ์แล้วมั้งนี่ โอ้นอนเสยเลย โอ้ง่วงแล้วแบตหมดแล้วค่ะ เออ แบตหมดแล้วค่ะ แบตหมดแล้วนะคะตอนนี้ โอ้โห เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งติดตามในช่องงามโชค Family กันด้วยนะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องงามตากันได้นะคะ โอ้นอนแองแม่งแล้วบาทนี้ บ๊ายบายค่ะ